สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์เซียนโคราชค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เจอกันแรงๆเนาะอาจารย์ มื้อนี้วันที่ 30 สิงหาคม 2568 อีก 1 วัน ก็แนวทางรัฐบาลไทยก็สิออกแล้ว มื้อนี้ก็สิได้นำเสนอเรื่องเก่าก่อน จอนก่อนไปเรื่องใหม่เนาะค่ะ เก่าเนี่ย นี่ค่ะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 สิงหาคมเนาะค่ะ บนวิ่ง 8 เนาะค่ะ มา 8 เนาะค่ะ อยู่หลักร้อย แล้วก็ให้ 63 เนาะจ้ะ 63 มาล่าง <laughs> โอ้ย เสียดายมากๆ เลขอาจารย์ให้ 63 ตรงๆ เนาะค่ะ เข้าล่างเนาะ แล้วก็ข้างล่างมันออก 63 ข้างบนมันออก 865 มีอยู่นี่ล่ะ 5 ก็มีอยู่นี่พี่ 51 6 ก็มีคือกัน นั่นบ่ได้จับใส่กัน
ในตารางอะนะ ในตารางอะมีเบิด เข้าทั้งบนทั้งล่างในตาราง เลขในตารางนะ
จ้ะ หลักร้อย 8 เนาะค่ะ มา 8 แล้วก็จับให้สามตัว อาจารย์จับสามตัวคือ 835 คันแม่นจับ 865 เนาะ อันนี้ 86 อยู่ พัน 861 คัน 865 นี่สามตัวแตกเด้ออาจารย์เนาะ เกือบแตก แล้วก็ติดบนเนาะค่ะ เลขติดบนมี 8 มี 1 มี 3 ก็ติดที่ 8 เนาะค่ะ อันนี้แนวทางของอาจารย์เซียนโคราช บัดนี้สิได้ตามต่อสำหรับผู้ที่รอคอยนะคะ มาแล้วใกล้ๆ มื้อละ รัฐบาลไทย 15 วัน เจอกันหนึ่งรอบนะคะ หนึ่งครั้ง เพราะว่ามันดน ดนเติบอยู่ที่ 15 มื้อก็ได้เนาะ อาจารย์ต้องไป <laughs> แนวทางเพื่อนบ้านก่อน เพื่อนบ้านก็มีแต่ในไลน์กลุ่มแม่นบ่ของอาจารย์นะ
แม่นครับ
ใครอยากเข้ากลุ่มเนาะค่ะ ฮานอยไลน์กลุ่มรวยรายวัน อยากเข้ากลุ่มกับอาจารย์ก็โทรหาได้โดยตรงเนาะค่ะ คันอยากเข้ากลุ่มกับ โจพารวยก็โทรหาโจพารวย <laughs> กลุ่มมีสารพัดสารหลายอย่างเนาะค่ะ มีลงฮานอยนำกันอยู่ที่อาจารย์ ฮานอย แต่ว่าเป็นของเพิ่นท่านอื่นนะ รายวันเนาะ กับลาวสิล่ะ แบ่งปันกันไปเนาะอาจารย์เนาะ บัดนี้แนวทางรัฐบาลไทยอาจารย์เซียนโคราช เดี๋ยวบอกเบอร์เพิ่นแหน่เด้ออาจารย์ตอนท้ายคลิป อาจารย์เซียนโคราช ผู้ใดอยากโทรหาอาจารย์เซียนโคราชก็โทรได้เนาะค่ะ อยากได้แนวทางรัฐบาลไทย เอ้ย อยากได้แนวทางเพื่อนบ้านก็ขอนำอาจารย์ได้เลย ออกวันจันทร์เนาะค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้ตรงกับวันจันทร์ 1 กันยา 2568 นะจ๊ะ มาแล้วบัดนี้ รัฐบาลไทย มีความฝันพร้อมรู้สึกอาจารย์สิมีความฝันให้มาพร้อมนะจ๊ะ เลขแนวทางความฝัน ฝันแม่นๆเด็ดๆ เดี๋ยวจังไปฟังความฝันนะคะเอาสูตรคำนวณไปก่อน บานี้บนตัวใดค่ะอาจารย์เลขติดบนจ้ะโอ้บ่แม่นเลขติดบนเลขอันวิ่งบนจ้ะ
เลข9กับ1
บนนะคะ มีอย่างไรก่อนค่ะอาจารย์
9กับ1
มี9กับ1นะจ๊ะ9กับ
9กับ1
1จ้ะ สองตัวค่ะอาจารย์
61
มี61ค่ะยังอีก
51
51ค่ะ
91 71
91 71ค่ะ เบิดระบอาจารย์บน
แล้วล่ะ
มีสี่หางแล้วค่ะเดี๋ยวแบ่งเขตกันบนล่างนะโอ้ยบนกับล่างแบ่งเครื่องกันคนละข้าง ดูง่ายๆเนาะค่ะ มานี่เลขล่างค่ะอาจารย์
ล่างเด่น4กับ7
เด่น4กับ7ค่ะ สองตัวจ้ะอาจารย์ล่าง
53
53ค่ะ
43
43ค่ะ
47
47ค่ะ
37
37ค่ะ
เน้น43กับ37
เดี๋ยวเน้นแป๊บ บนมาท่านเน้นอยู่แป๊บ ล่างนี่ เลขวิ่งเนี่ยเน้น4หรือ7จัน
4 4
เน้นที่4เนาะค่ะแล้วก็ เน้นเอียงก่อนอาจารย์ว่างั้น47กับหยังก่อน
43กับ47
เน้นที่43กับ47ส่วนบนนี่เน้น9หรือ1จาน
9
บนเน้นที่9สองตัวเน้นตัวไหนบนค่ะอาจารย์
61
61กับ
จริงๆมันเน้นหนึ่งก็ได้นะแต่ว่าเน้นเก้าหลักร้อยเน้นหลักร้อยเอาหลักร้อยมันแม่นอยู่
อ๋อ
เน้นหนึ่งเน้นเก้า
จ้ะ
จริงๆมันเก้ากับหนึ่งนี่มันมาคิดว่ามากับมาทั้งสองตัวละ
ให้น้ำหนักเท่ากัน
แม่น
เอา61กับอีหยังจัน
61 51 61 51
61กับ51เนาะจ้ะ
เอา91พร้อมกันเลยเพราะว่าเลข6 เลข9ตัวเดียวกัน
กับ จ้ะมันกลับหัวกลับหางเนาะค่ะอาจารย์
แม่น
บาดนี้อันใดคืออาจารย์หลักร้อยนี่เนาะบัดนี้เนาะเห็นบ่
หลักร้อย
หลักร้อยค่ะมีตัวใดแน่ค่ะ
หลักร้อย1 7 9
มี1มี7มี9ค่ะ
เน้นที่9
เน้นที่9จ้ะ บัดนี้อีหยังบัดนี้อาจารย์ เลขหยังบัดนี้
961 961
3ตัวแม่นบ่3ตัวมีกี่หางจาน
สี่หาง
เออจะได้กากระดาษถึก961แล้วยังอีกจัน
961 971เอ้ย9 976
976จ้า
971
971จ้ะ
915
915ค่ะ บัดนี้มาเบิ่งเน้นนะจ๊ะ สามตัวนี่เดี๋ยวเด้อค่ะหลักร้อยเนาะหลักร้อยเน้นที่9ค่ะสามตัวเน้นตัวไหนค่ะอาจารย์
961
เน้นที่961ตัวแรกเลยจ้ะ
971เอ้ย976
แล้วก็976ค่ะ สองชุดมัน
แล้ว 915อีกชุดหนึ่ง
915อีกอันนึงจ้ะ
ที่ให้91 976นี่มันเป็น เพื่อน1กับ7ตัวเดียวกันเนาะก็เลยกันไว้มัน917
จ้ะ
16ไป
ค่ะ บัดนี้มีเลขหยังอีกจานเบิดแล้วบ่
เบิดละ
เลขติดบนไหมจ้ะ
เลขที่บนบ่มีหมดบ่เฮ็ด
เอาบ่อุตส่าห์เพื่อกระดาษไว้ <laughs> เอาเลขความฝันมาฝาก FC แนฝันตัวใด
อ้าวบ่เป็นหยังเลขติดบนก็คือ ก็916นี่แหละเลขติดบน
มี9มี1มี6เป็นว่าจ้ะ
แม่นแม่น
อ่ะเลขติดบนนะจ้ะ เลขติดบนเนาะ มี9มี1มี6ค่ะ บัดนี้อันนั้นความฝันที่อาจารย์เล่าให้ฟังนะ
บ่มีความฝันครับบ่มีเอาเป็นตัวเลขหรอกมันบ่บอกมันบอกแค่ฝันแค่นี้
บ่ฝัน
ฝันมีคนบอกแค่นั้นเอง
อ๋อเอาซั่น ว่ามันมีฝันดีจังได
ผู้เฒ่ามาบอก
ผู้เฒ่ามาบอกติ เพิ่นบอกตัวใดอาจารย์บอกได้เป็นหยัง เพิ่นว่าจังไดอาจารย์
76 76
โอ้ มีอยู่ดีล่ะอยู่ในนี่ <laughs> นี่ ความฝันเนาะค่ะ <laughs> วันนี้พิเศษอาจารย์ว่าโอ้ยมันคือไปเล่าแล้ว <laughs> เพราะว่านี่76ตรงๆเนาะค่ะ
76นั่นแหละไปลาวแหละวันนี้ เลขลาวมันจะออกเลขไทยเด้อ
ฝันเพิ่นบอกแค่2ตัวนี่บ่อาจารย์ความฝัน
แม่น
9กับระวัง9กับ6เนาะค่ะ6กับ9
ก็76 79แหละ
เนาะ กันน้ำแน่อะขอเขียนตัวนึงระวังคือ 79จ้ะ
กันไว้ มันต้องที่เขาเล่นเล่นมันก็ต้องกลับหัวกลับท้ายพร้อม
แม่น
เรียกเล่นมันก็ต้องลง ขึ้นบนลงล่างพร้อม
จ้ะ เอาไปซื้อลอตเตอรี่ไปก่อนเด้อสิเพราะว่า เลข มี3ตัวหน้า3ตัวท้ายรางวัลที่1พร้อม เลขท้าย2ตัวด้วย76กัน79ด้วยเนาะค่ะ ฟันแม่นอยู่ที่นี่ขนาดออกเล่าเนาะอาจารย์เมื่อวานนี่ราวออกเอียงอ่ะ8976เนาะค่ะ4ตัว ข้างล่างก็คือ 89ข้างบนก็คือ76นี่ค่ะ
อืม
ก็เลยคิดว่าเอ้าเผื่อว่าไปลาวแล้วเอามาไทยเอาไปไทยนำเพราะว่าฝันเนาะค่ะ ฝันแม่นอยู่นี่จันขออนุญาตทวนตัวเลขแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ จันเซียนโคราชเนาะค่ะ วันจันทร์1 กันยา 68รัฐบาลไทยนะคะอาจารย์เซียนโคราชมีรัฐบาลไทยอย่างเดียวแล้วค่ะที่ออกคลิปกับทั้งซองโจพารวยกับเลิกบ่เขียนเนาะค่ะรัฐบาลไทยเนาะ บนมี9กับ1เนาะค่ะเน้นที่9 9กับ1เออาจารย์ให้น้ำหนักเท่ากันเนาะจ้ะ แล้วก็2ตัวมี61 51 91 71เน้นเน้น61 51 91ส่วนล่างเนาะค่ะมี4กับ7เน้นที่4 2ตัวมี53 43 47 37เน้นเน้น43กับ47หลักร้อยมี1มี7มี9เน้นที่9 3ตัวมี961 976 971 915เน้นเน้น961 976และ915เลขติดบน916ความฝัน76ตัวกันก็คือ79กลับหัวถูกบ่อาจารย์ถูกเนาะ
อืมเจอเจอเจอ
จ้ะ บนกันล่างน้ำแน่เด้อซี่เนี่ย อ่ะเอาไปเบิ่งแล้วค่ะ
กันล่างไว้กันล่างไว้พ่อมาแล้ว
เพราะว่ามัน
เพราะว่าเลขมันก็ หลายงวดแต่มันก็เป็นสิมันสองงวดแล้วเด้เนี่ย ให้บนลงล่าง
เขา มันเป็นสไตล์แบบนี้ บางทีมันก็เข้าตรงๆเนาะอาจารย์เนาะเป็นสูตรคำนวณเนาะ
อ่า แม่นแต่ว่ากลับไปนั่นแน่ละ
จ้ะ
ไม่เลขมันเตรียมกับ บ่แน่นอนดอกเลข
จ้ะ โอ้อาจารย์บอกเบอร์โทรเพิ่นแหน่หาผู้ใดอยากโทรหา เบอร์มาอาจารย์
ศูนย์ จำไม่ค่อยได้0 095
095ค่ะ
843 1124
843 1124นะจ๊ะ ไม่ได้บอกเลขนะคะบอกเบอร์โทรเด้อจ้ะ
นั่น
เบอร์โทรจันไผอยากโทรหาเนาะค่ะอยากพูดคุยหรืออยากเข้ากลุ่มกับอาจารย์ก็ แนวทางเพื่อนบ้านโทรหาอาจารย์ได้เลยเนาะค่ะ ตามนี้ เอาอาจารย์มีหยังเว้ากับ FC อีกแน่ค่ะอาจารย์
นะบ่ยังดอกครับก็ให้ ทุกคนโชคหมานั่นแหละร่ำรวยถึงกัน งวดนี้คิดว่าคือสิเข้าอยู่แล้วว่าเลขงวดนี้
ค่ะ จ้ะ
จะเข้าแต่ว่ากันบนกันล่างไว้แน่ก็ดีแล้วครับเมื่องวดที่แล้วก็ ให้บนออกไปล่างสิ ถ้าไผมักเลขวิ่งก็ วิ่งบนนะครับบ่ผิดหวังแน่นอน โอเค
ค่ะ
ขอให้โชคดีทุกคน
ค่ะ อาจารย์ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ ที่แบ่งปันแนวทางให้ FC แฟนช่อง โจพารวยค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาอยู่ตลอดไม่ทอดทิ้งกันเนาะ ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 เด้อ ผู้ใดก็ได้ สลากกินแบ่งไทย อุดหนุนไทย ลอตเตอรี่ไทย ถูกทุกๆ รางวัลที่มีเนาะค่ะ 1 ถึง 5 เลขหน้าสามตัว เลขท้ายสามตัว เลขท้ายสองตัวนะคะ เฮงๆ ปังๆ มันๆ รวยๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ